สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เจ้ดำลงไปยามหลี่ยามต้อนนี่ยังวะ ว้าย ห้องหึ่นๆไปตาสี เอานักแท้วะ <coughs> ไก่น้อยตื่นหรือยังไก่น้อย จ้าถือได้ไปเป็นเท่านั้นเนาะฝนนี่ก็ได้โอ้ย อย่าบอกได้ถ้าได้ตื่นนะ ฮะ เออ ตื่นแล้วบ่ไก่นะ อยู่ไสนะ ไก่ ไก่น้อย ใส่วะ ไก่น้อยเอ้ย ให้ก่อนเด้อ <laughs> ว้าย ถือใจเจ้ดำมันเนาะสมหนานะเนาะ หมู่บ่ได้ไปหาหน่อไม้นี่ เอ๊ะแล้วว่าตัวลงหวยลงห้องเลย
ลงแล้ว
ไปได้ไหน <laughs>
เฮ็ดละโงกดอก
เออเฮ็ดพอบอกเลย เฮ็ดพอเห็นอยู่
ว่านนี้ดอก
โอ้ยคือออกหน่อยเถอะวะ บ่าวมีมาเฮ็ดปวกออกอย่างเลยเฮ้ยตัวบ่ได้หาเฮ็ดปวกบ่
โอ้ยไผจะได้ส่องแต่เช้ามันก็บ่เห็นหุ่ง
ดอกน้อยๆนางว่ะ
เอาหวยหุ่ง
จังแล้วเห็นน้องอันแม่อีเมยได้เมื่อวานนี่ว่าซะ
จะว่าโอ้โหยา
ดอกน้อยๆกำลังออกเด้นี่นะว่าซั่นเฮ็ดปวกจิกบ่ จ้าว่าสิไปหาหน่อไม้ส้มเจดำมาส้มหน่ายแล้วมื้อนี้ <laughs>
เป็นยังมีแต่พากันหาทางไป
เออ เคยหลายก็เมื่อแต่เช้าพู้น
พยายามป่า
เอามะเขือมาให้พ่อนำย่านลุงกับป้าเอามอไซค์ไปเด้ ห้องลุง
เองว่าอยู่เอง เฮ็ดหยังแล้วบ่แล้วเองมานอนในนี่ รถออกทหารมาเข้าบ้าน
เออย่านลุงกับป้าเอารถไปหาหน่อไม้เพิ่นก็เลยลงแต่เด็ก
มาแล้ว
ยัง จักสิป้าลงหรือป้าขึ้นแล้วบ่ฮู้
บ่มันบ่ แห้งเย็นบ่ลงแล้วเลยน่ะ
นั่นแหละ โอ้ย ข้าห้องเงินหึ่นอยู่ โอ้ เสียงบักไก่หายบ่วะ
พูนตื่นตั้งแต่เช้าได้ ตื่นมาไข้
ไข่บ่ ได้ยินเสียงรถออกหือบักไข่ไปซักยาเตรียมไปหาหน่อไม้บ่เองวะ หือ โอ้ไก่ก็จะไข่พ่อไก่ บ่มีลงมาเมื่อเช้าเนี่ย ตี 5กว่าบ่บ่แม่นเอากระตาเล่มาให้บ่ของเองว่าเอากระตามาให้เด้อไปหาหน่อไม้ว่ะ
<laughs>
เอากระตาเล่เมื่อ
มันจะไปย่อย
มันก็สิบ่ได้ไปมันบ่เห็นหุ่งแล้วนะเฮ้ยแค่นั้นนี่นะ
โอ้ยทางมันก็พอแห้งเลย
เจนาตาลีก็โทรมาบอกว่าแม่น้องเท็นสั่งข่อยน่ะเตรียมตัวไปแต่เมื่อคืน
เออ
น้ำมันรถข่อยก็เต็มถังแล้วอ่ะ
เออ นี่ไปหาหน่อไม้
อ้าว
โอ้
ตาย โหเสียงฟ้าห้องบ่ละดำ พี่น้องกองปลายฟ้าห้องหึม มันอยู่กับไผเลยนะบ่ไก่นะ ก็พอบ่
อ่า
บ่ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สไหนก็บ่ไป
เออฮะอ้าย
บ่เลยมันฝนตกแก่แค่นี้มันก็ลิ้นได้
มันสิลงอยู่บ่คันมันลินนั่นนี่ปลาก็ได้ เนาะ
ก็เลยก็ลิ้นนั่นนี่ล่ะน้
ถ้าน้ำไหลมันก็สิลงอยู่ดอกกลางเว้นน่ะ
ำยังไหลน้อยเดียวหนึ่งนะ
ฮู้
ลงไปหล่อแล้วประเทศที่ละห้องก็ออกมาทั้งป่านะ
เนาะ
เรื่องหูก็ออกไปนอนเอ้ย
ไม่ได้มาเฮ้ย
เอาให้หัวก็ออกว่าพี่น้อง
ปะ
ฮะ ให้ตัวก็ออก
เจ้าป่าสุเฮาเต็มอยู่ได้ละโงกเนาะ
ป่าตัวใด
หัวกระยองนะ
โอ้ เอากาสิปลาทำมันเต็มขาดิ
อ้าว <laughs> ฮิว เฮ็ดละโงกก็สิออกวันชิ้นก็สิมาห่อข้าวก็สิห่อ
ฝนกระตกไปซื้อหยังก็บ่ได้
ฝนก็ตกพี่น้องป้องปลายมากล้วยกะ เบิ่งเขาถ่ายเพราะว่าคือว่าสำเคียนบักไก่ ว่า
นางฟังนะ
ได้บ่
มีละ
30
30 บาท
นะเอาเองน่ะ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 มาจากโปมือนี่นะ
อันนี้แล้วปะเดี๋ยวอ้องมามากล้วยขี้บาบว่าซั่น
อืม
บ่สุก
บาปะดีเลย
อืม
มันบ่ตึงมันก็ยังมาชู
แทนที่อยากให้หมู่ได้ทำบุญทำศีลเนาะ
อืม
มากล้วยขี้บาบนางว่านางสิแถมใบตองให้
อ้าวเกี่ยวเข่าไปแล้วนี่เนาะ พ่อใหญ่เหลื่อมตายน่ะ
เอาใต้ดิ
อีแม่พัดตัดกล้วย
เหลื่
เพิ่งให้หนึ่ง
อมใส่
เหลื่อมพ่อใหญ่เรียบเด้
เออ
อีโน่ละโพสต์ลงว่าไฟมีกล้วยแล้วเลี้ยวขึ้นมาเบิ่งยังเขียวอยู่ตื่นมามือใหม่น่ะซุกเต็มไห้ไอ้นอน
อืมบุญเขาแฮง
เอามันบ่ได้นะที่มันบ่ได้ห่อข้าวต้มนั่นที่มันบ่สุกมือเขาห่อข้าวต้ม
อืม
เอ
น่ะ
อ
มาตื่นมามือใหม่อีแม่ว่า
จนแล้วเวียกพี่
เบิ่งแน่กล้วยกระซุกเต็มไห้กล้วยกี่บาทเหรอวะ
อืม ก็อ้องว่ากล้วยขี้บาบ
กินให้เต็กได้มันบ่ตื่น
กล้วยขี้บาบอ้องว่าบ่มีกล้วยสุกค่ะ
อืม โอ้ย
หมี หมีเอ้ยปะ
มันตุ้ยได้บ่ได้ไปเฮือนด่างเฮือนดีเด้อเฮ้ยมันบ่ได้ตุ้ยเฮือนดีพี่เฮือนดองนะมันน่ะ
หมี มันอ้วนนะ มันตุ้ยนั่นจะคล้องไงหมี
เออ
<laughs> หมี
ผู้บ่าวผู้แพ้วก็คือบ่เห็นมาวนได้
อืม มันบ่อยากกินเฮือนดีเฮือนดองแล้วนี่
อืม
มันมีเนาะ
มันบ่ไปตุ้ยเฮือนดีพี่เฮือนดองนะมันน่ะ
บ่ซัวคือบักอันบักเสือ
บ่คือบักเสือ
บักเสือนี่จ่อยย้อนอัน อีนม
บักเสือน่ะจอยจอยน้องจอยยอดเฮือนดี
เออเจ้าเฮือนดี เนาะ หมี
เป็นไรบ่น่ะ
เดี๋ยวอยู่กับแม่แล้ว รักหายแง่แง่อยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ ออกมาแล้วก็ พี่น้องป้องป้ายมาถามเจ้ดำว่าได้ป้าบ่นางเพราะว่าบ่มี <laughs> หักผ้าห้องหึ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย งามก็บ่เสมอกันเนาะบ่อนงัวบ่อนหยังกินอีกแท่นี้ก็ได้ เฮ็ดละโงกก็ออกว่าซั่น อืม ทางเทิงก็บ่ทันละออกอ๋อตัวหายตัวนั้นคือคักแท้น่ะ ข้าวจะไม่รีบไหมเนาะข้าวนี่เนาะ ได้เฮ็ดละโงกดอกหนึ่งนางวะอีดำ เมื่อพี่น้องเอ้ย ไก่เอ้ยเป็นไก่ ฝนตกมาหมอกจังเทือนเลยบ่ไก่กันนะ จะสิได้ส่ำใดละข้าวพี่น้องฝนตกเนาะแล้วบัดนี้เกสรเพิ่นร่วง บางทีก็รีบบ่จักแหละ เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่ข้าวเฮาปีนี้ ข้าวบ้านหลังสีเขียวสวยบ่ ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นสุกอีกเนาะตอนนี้ตอนเพิ่นถอดห่วงแล้ว เฮ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เดี๋ยวก็ได้เฮ็ดบุญให้อีกแล้วนี่ ผักกะแยงก็งามไหมคะ มื้อนี้เราก็สิได้ลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดี ไปแล้ว